เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมหุ้นเป็นต่อกับรายการเมนูเทรดนะครับ ก็ไม่ได้เจอค่อนข้างหลายวันนะครับก็ สถานการณ์ SET Index ก็ sideway down อย่างที่บอกนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ พอร์ตผมเอง มัน เละเทะเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะเซตนะครับ ยังไงก็อดทนนะครับแล้วก็ เฝ้าดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับถ้าหลุดแนวรับก็อาจจะต้อง cut ออกก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ายัง ไม่อยากจะ cut ก็ดูสถานการณ์ไป ทีละจุดละกันนะครับถ้ามัน เลยจุด Stop Loss ยังไง ก็ต้อง cut นะครับ SET Index นะครับ มีโอกาสที่จะ ปรับลงมาที่จุดแนวรับ มันไม่ใช่จุดแนวรับเนาะมันจุดtrailing stop นะครับที่1600นะประมาณตรงนี้แหละ แต่จริงๆแล้ว ที่มันลงมาวันนี้1607ที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับว่ามันประมาณเนี้ย ไปดูคลิปเก่าๆผมจะเห็นว่าผมก็พูดไว้อยู่แหละว่าประมาณนี้มันน่าจะโอเคนะครับอาจจะมีการ rebound ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่า หลังจาก rebound แล้วจะไหลกลับลงมาที่เดิมหรือเปล่านั้น ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูหุ้นที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่านะครับตัวเซตนั้นยังคงเป็น sideway down แหละจนกว่าจะผ่านเส้นกดแนวโน้มนะครับ ถ้าเราลาก trend line นะครับเราจะได้เส้นกดแนวโน้ม เป็นตรงนี้นะครับ ผ่านได้ก่อนละกันนะครับก็ประมาณ 1,630 นะ ถึงจะผ่านไป ตัวหุ้นที่น่าสนใจตัวแรกนะครับสำหรับเมนูเทรดนะครับ SMT เป็นสัญญาณ buy วันแรกนะครับสำหรับวันนี้ จุดที่มันเบรกขึ้นมาแท่งนี้ผมน่าจะทำ mark ไว้ที่แนวรับโซนตรงนี้แหละนะครับ คราวนี้มันขึ้นไปแล้ว เราก็จะมาหาแนวรับ โดยใช้ time frame ที่สั้นลงนะครับเพื่อหาแนวรับ ก็จะได้จุดแนวรับที่ 6.15 นะครับ 6.25 แล้วกลับมาดูที่ time frame day นะครับ เราจะได้แนวรับ มา2โซนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับที่625และ615นะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่านี้นะครับตัว SMT ยังคงเป็น แนวโน้มที่ แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ยืนเหนือได้นะครับ สัญญาณบายวันแรกนั้นต้องดูนะครับตัวเก่าๆเองก็ไหลกลับลงมานะ คือถ้าดูแนวรับเป็น day นะครับแนวรับของ day จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย595นะครับ นี่แหละ จุดที่เป็น trailing stop จริงๆเป็นอยู่ที่565นะครับสำหรับตัว SMT นะครับ ตัวที่2เป็น gunkul นะครับ gunkul ก็บวกขึ้นไปได้ดีแหละ แนวรับนะครับด้านล่างเอาออกได้เลยนะครับ545แนวรับวันพรุ่งนี้คือ 5.55 นะครับ555 จุด trailing stop อยู่ที่505นะครับถามว่าเยอะไหมนะครับเยอะและไกลพอสมควรเลย ตัว stop จะอยู่ที่ 9% นะครับ target อยู่ที่ 10% นะครับครึ่งๆเลยนะครับ ถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าความเสี่ยงต่ำเป็นยังไงนะครับก็อย่างนี้นะครับ 3% นี่คือความเสี่ยงต่ำนะครับ จุด แรก จุดคัดจุดแรกคือ535นะครับถ้าหลุดลงมานะครับ จุดที่2คือต้องทิ้งทั้งหมดถ้าต่ำกว่า 5.05 นะครับ ตัวที่3เป็น KBank นะครับ ตัว SCB ตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแต่ราคานั้น โดดวิ่งขึ้นไปแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอได้มีข่าว ออกมาอย่างนี้นะครับมักจะเปิดโดดขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องลุ้นนะครับแล้วก็ต้องเสี่ยงนะครับ สำหรับตัว SCB นะฮะ KBank ก็แนวรับอยู่ 140 นะครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่ค่อยดีแล้วแหละนะครับก็จะ ช้านะครับ จุดคัดสุดๆก็คือ 133.5 นะครับ สำหรับตัว KBank ตัวที่ 4 นะครับเป็น WHA นะครับ เวลา ดูก็ให้ดูคู่แล้วกันนะครับ WHA มาตะ KBank SCB นะครับเพราะเราบอกได้ไม่หมดทั้งหมดนะ ตัว WHA เองนะครับก็วันนี้เบรก ไม่เบรกเนาะ คือบวกขึ้นไปที่ 1.18% นะครับ volume เริ่มฟอร์มตัว คืนขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแนวรับของตัว WHA เนี่ย338 ตรงนี้นะครับ338 336 ตรงนี้เป็นโซนแนวรับ จุดนะครับ จุดแรกที่ต้องหนีคือ 3.32 นะครับ จุดที่ 2 คือ 3.20 นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ต้องหนีนะครับ สัญญาณ buy มา พอสมควรแล้วนะครับ test low test low แล้วก็วิ่งขึ้นนะครับ test high test high ถ้าไม่ต่ำกว่านี้ก็น่าจะ break high ได้นะครับสำหรับตัว WHA มาดู SCB นะครับ นี่ มันจะเป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ 5 บวกมา 5% ใช่ไหม 5.9% วันที่รับรู้ข่าว นะครับ ก็ ขึ้นไปบวกข้างบนประมาณสัก 5% แล้วก็ไหลต่ำลงมานะครับ บวกที่ 1% ถ้าเป็นเช่นนั้นตัวนี้ก็น่าจะคล้ายกันนะครับ คล้ายกัน นั่นหมายความว่า SCB มีสิทธิ์ไปที่ 150 นะครับ ไปที่ 150 วันพรุ่งนี้ถ้าเปิดโดดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แก็บก็เหลือประมาณ 9-10% นะ ถ้าวันพรุ่งนี้เปิดโดดตรงนี้นะครับ เปิดโดดขึ้นไปนะครับ ผมว่าน่าจะเปิดที่ 133 แหละนะครับ 5 เปิด 6 เปิด ตรงนี้นะ ถ้าเปิด 133 นะครับ ก็จะมีเก็บแค่ประมาณ 3-4% นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันอาจจะปิด ต่ำลงมานะครับ ถ้ามันเล่นแบบเดิมนะ เราก็ไม่รู้มันจะเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆดูสังเกต ของเก่านะครับ พอมีข่าวเปิดโดดนะครับ เราก็ค้าง เปิดโดดเราก็ค้าง อันนี้ก็น่าจะ คล้ายกันนะครับ ถ้าเปิดโดดไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมถึงไม่ได้แนะนำ ไม่ได้การบ้านกับ SCB เท่าไหร่นะครับ เป็น KBank ซะมากกว่านะครับ ที่จะ ค่อยๆขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับ